คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอคลิป 5 เกมซูเปอร์ฮีโร่สุดมัน Volume 3 โดย 2 คลิปก่อนหน้านี้ที่พวกเรา Bluebuble นำเสนอไป จะมาบนแพลตฟอร์ม PlayStation 2 ซึ่งมียอดคนดูน้อยกว่าที่คิดไว้ คราวนี้เราจึงเปลี่ยนแพลตฟอร์มมาที่ฝั่งของ PSP กันบ้าง เพราะยังรู้สึกว่ายังอยากทำก็จัดตามไปที่ใจต้องการ รับรอง 5 เกมที่เรานำเสนอในวันนี้ จะต้องถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วย กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็พวกเราก็ไปดูกันได้เลย เกมที่ 1 Ultraman Fighting Evolution Zero เกมที่ 1 นี้เป็นเกมที่ทุกคนจะต้องเล่นกันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเกม Ultraman Fighting Zero ตัวละครจะน้อยจนน่าใจหาย เหลือแค่ Ultraman ยุคบุกเบิกท่าไม้ตายของแต่ละคนก็น้อยตามไปด้วย แต่ก็ทดแทนด้วยตัวละครสุดแกร่งอย่างเจ้าพ่ออุลตร้าที่ไม่เคยไปปรากฏตัวในเกมตระกูล Ultraman Fighting เลย และตัวละครน้องใหม่อย่าง Ultraman เมบิอุสภาพรวมเกมนี้จะได้ว่าความสนุกจะลดลงไปบ้าง แต่ก็ทำออกมาได้สนุกตามศักยภาพของเครื่องเกม เล่นแก้เหงาได้เป็นอย่างดี มีการเลือกใช้พลังและความสามารถ Ultraman คนอื่น ให้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Ultraman ที่เราเลือกเล่นได้ความพิเศษของเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้นโหมดเนื้อเรื่องที่มีความหลากหลาย มีเส้นทางให้เลือกเล่น แต่ถ้าใครเล่นพวกตัวละครสัตว์ประหลาด ก็จะสามารถเลือกใช้วิชามารต่างๆ ที่มีความแปลกแหวกแนวสูง เป็นสีสันรสชาติใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนี้ ให้พวกฝ่ายอธรรมมีอะไรให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แต่เป็นที่น่าเสียดาย เกมนี้ก็เป็นซีรีส์สุดท้ายของตระกูล Fighting Evolution ซึ่งหวังว่าในอนาคตทีมผู้สร้างจะนำคอนเซปต์กลับมาสานต่อมาอีกครั้ง เกมที่ 2 Great Battle Full Blast อีกหนึ่งในเกมตำนานโทคุที่รวม 3 ซีรีส์ยอดฮิตอย่าง Ultraman มาสค์ไรเดอร์และกันดั้มซึ่งเกมตระกูล Great Battle มีมากมายหลายภาคที่ทำออกมาให้ได้เล่นกัน โดยในภาค Full Blast นี้เป็นภาคที่ฉลองครบรอบ 20 ปีพอดี ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว 2D ผสม 3D มีตัวละครฮีโร่ให้เล่นประกอบไปด้วย Ultraman อุลตร้าแมนเมบิอุส มาสค์ไรเดอร์หมายเลข1เทพทำลายล้างดีเคดกันดั้มรุ่นแรก RX 78 และฟรีดอมกันดั้มและความพิเศษของเกมนี้ ในเมื่อครบรอบ 20 ปีของเกมตระกูล Great Battle ยังเพิ่มผู้ช่วยในการใช้ skill ต่างๆ ซึ่งมีมากมายหลายตัวละครกันเลยทีเดียว จุใจจัดเต็มกันแบบขีดสุด สาวกอุลตร้าแมน มาสค์ไรเดอร์และกันดั้มไม่ควรพลาด เกมที่ 3 กันดั้ม vs กันดั้ม Next Plus เกมนี้เป็นเกมที่สร้างออกมาในวาระครบรอบ 30 ปีซีรีส์กันดั้มกันเลยทีเดียว ฉะนั้นจึงมีความจัดเต็มเป็นพิเศษ มีหุ่นมากมายจากกันดั้มภาคแรกสุด จนถึงภาคยูนิคอร์นที่เป็นภาคล่าสุดณเวลานั้น โดยแต่ละภาคจะมีหุ่นยนต์ตัวรองๆติดมาให้เล่นด้วยบางตัว มีทุกสายตั้งแต่โจมตีระยะไกล ระยะประชิด สายเดี่ยว สายซูเปอร์ ถ้าโจมตีของหุ่นที่ปรากฏในเกมนี้ ก็ไม่มีซ้ำรูปแบบกันเลย เรียกได้ว่าเล่นแล้วก็ถึงขั้นเบื่อได้ยาก สามารถเล่นจริงจังฆ่าเวลาไม่ได้เบื่อ แต่ด้วยรูปแบบเกมนี้ หุ่นที่เน้นโจมตีระยะประชิด แต่ไม่ใช่สาย super robot ถือได้ว่าต่อสู้กับศัตรูได้ยากและเสียเปรียบพอสมควร ซึ่งก็มีความท้าทายต่อผู้เล่นที่เป็นแฟนกันดั้มสูงกันเลยทีเดียว เป็นเกมกันดั้มอีกเกมที่เต็มอิ่ม และสาวกกันดั้มไม่ควรจะพลาด เกมที่ 4 Hero vs กลับมาที่แนวคอมมาติแห่งยุคใหม่กันอีกรอบ หลังจากที่ Great Battle Full Blast กลับมาทางบันเทสโตก็พัฒนาเกม Crossover 3 ซีรีส์มาอย่างต่อเนื่อง ตามมาด้วย Lost Hero จนมาถึง Hero vs โดยเฉพาะ Hero vs เป็นเกมแนว fighting ที่มันเกินพิกัด โดยคอนเซปต์ที่เป็นการนำฝ่ายฮีโร่กันดั้มอุลตร้าแมนและมาสค์ไรเดอร์มาต่อสู้กับฝ่ายอาธรรม ที่เป็นคู่ปรับของพวกเขา เกมนี้มีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่ไม่เคยได้เล่นในซีรีส์คอมบติมาก่อนเช่นอุลตร้าแมนเน็กซัส เทิร์นเอกันดั้ม มาสค์ไรเดอร์เอทานอลดาร์คซากิ มาสเตอร์กันดั้มรีบอร์นกันดั้มให้ผู้เล่นได้สัมผัสอย่างเมามัน แถมยังมีตัวลับอย่างมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่สไตร์ฟรีดอมและอุลตร้าแมนซาก้าให้เล่นกันแบบจุใจ โดยเฉพาะลายหลังนี่แทบจะไม่โผล่มาในเกมใดๆในโลกกันเลยทีเดียว พวกฉากท่าไม้ตายต่างๆ ก็ทำออกมาได้น่าประทับใจ เป็นเกมฮีโร่ที่โคตรเด็ดบนแพลตฟอร์มของ PSP กันเลยทีเดียว เกมที่ 5 Kamen Rider Super Climax Hero เกมสุดท้ายในซีรีส์ Climax Hero เป็นเกมที่แฟนๆมาสค์ไรเดอร์จะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี จากภาคแรกบนแพลตฟอร์ม PS2 ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงภาค Super Climax Hero โดยเกมนี้จะลงทั้ง PSP และ Nintendo Wii ภาคนี้ถือได้ว่าปฏิรูปรูปแบบการเล่น จนอาจจะทำให้สับสนได้ ความพิเศษของภาคนี้มีตัวละครให้เล่นมากมายมหาศาล เพราะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เพียบ ในบางซีรีส์ก็ถือว่าครบทุกตัว สามารถเลือกเล่นสู้กันได้ไม่รู้เบื่อ ในระบบของการเล่นจะมีการเพิ่มท่าไม้ตายสำรอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานเต็มหลอดก็สามารถปิดฉากศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยได้แบบทันที แต่เป็นที่น่าเสียดายที่รูปแบบการโจมตีแบบนี้จะมีแค่บางตัวละครเท่านั้น เกมนี้ถือได้ว่าเล่นสนุก เล่นเพลิน และมันใช้เวลานานกันเลยทีเดียวกว่าจะทำให้เบื่อได้ บางตัวละครที่ให้เล่นก็เป็นตัวละครที่ไม่เคยปรากฏให้เล่นในเกมไหนเลย ซึ่งน่าเสียดายมากที่เกม มาสค์ไรเดอร์สุดมันภาคนี้ กลายเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ไคลแม็กซ์ฮีโร่ไป เพราะถึงแม้ตัวละครจะเยอะมากขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ยังขาดไปมาก เช่นไรเดอร์ในยุคโชวะ กับไรเดอร์บางตัวที่มาจาก The Movie แต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่ทำให้แฟนๆไรเดอร์ได้เล่นกันอย่างเต็มอิ่มจุใจกันเลยทีเดียว จบแล้วนะครับสำหรับ 5 เกมซูเปอร์ฮีโร่สุดมัน Volume 3 หวังว่าเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาล ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย